วันนี้เป็นวันสงกรานต์ หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ย ตอนเช้าทำบุญ ทำบุญตักบาตร ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขันกันเอ่ย
ขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ร่วมกันสรงน้ำพระ ณ วัดโลกโมฬี
เข้าวัดแต่งตัว แต่งตัวสวยสะ ไปสรงน้ำพระ ณ วันสงกรานต์กันเอ่ย
ในวันที่ 13-15 เมษายน ประจำปี พ.ศ. 2564
ตอนบ่ายเราเริงกีฬา เล่นมอญฟ้อนผ้า เล่นสะบ้ากันเอ่ย ทำบุญทำทานสนุกสนานกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้ว รำวงกันเอ่ย